คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ทั้งๆที่งานกำลังกองเต็มโต๊ะใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะจิตวิทยาเรียกว่า procrastination หรือการผัดวันประกันพรุ่ง คุณไม่ได้ขี้เกียจค่ะ แต่สมองกำลังหักหลังคุณ จริงๆแล้วเนี่ยสมองของเรามีสองส่วนที่ต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่วางแผนแล้วก็สั่งโฟกัสงาน ส่วนที่สองก็คือส่วนที่รีบหาความสุขให้ตัวเองทันที เช่น ดูซีรีส์ กินขนม หรือการถ่ายมือถือ พอเวลามีงานใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย สมองส่วนที่สองจะรีบเอาชนะทันที เพราะมันให้รางวัลใหญ่ไว้เลย แต่ผลสำเร็จของการทำงานเนี่ยมันต้องรอ ซึ่งสมองไม่ชอบการรอค่ะ นี่แหละค่ะทำไมคนเราถึงชอบพูดว่า เดี๋ยวค่อยทำ ขออีกห้านาที ตื่นมาอีกทีหายไปแล้วห้าชั่วโมง การผัดวันประกันพรุ่งบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผิด เครียดสะสม ทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะหมดพลังใจไปเอง แต่ข่าวดีคือมีวิธีทางแก้ค่ะ วิธีการจัดการมีกันอยู่สามวิธีค่ะ วิธีการแรกก็คือการที่แยกจากงานชิ้นใหญ่ๆให้เป็นงานชิ้นเล็กๆค่ะ งานจะดูง่ายสมองจะไม่หนี สองก็คือทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที จะเริ่มงานได้โดยที่สมองจะไม่รู้สึกหนักค่ะ แล้วก็สามกด สอง นาทีค่ะ งานไหนที่ต้องทำได้แค่ สอง นาทีแบบเนี้ยให้รีบทำเลยค่ะ เพราะว่าสมองจะไม่ใช่ต่อต้านค่ะ สุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้แพ้งานหรอกค่ะ คุณแพ้ตัวคุณเองที่ผัดมันไปเรื่อยๆ อย่าปล่อยให้คำว่าอีกแป๊บนึง ขออีกห้านาที แป๊บเดียว มาทำลายความฝันของคุณอีกต่อไป แม้ว่าคุณจะเริ่มแค่ห้านาที คุณก็กำลังชนะสมองที่พยายามหลอกคุณมาตลอดชีวิต จำไว้นะคะ งานที่เริ่มวันนี้สมองจะขอบคุณตัวคุณเอง แต่ถ้างานที่คุณผัดไปเรื่อยๆ สมองก็จะถามคุณว่า ทำไมไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น